วันนี้อาป้ากับเด็กๆมาช่วยกันแต่งต้นคริสต์มาสครับ
เดี๋ยวโจจะทำอะไรให้ออมม่านะ
การวันคริสต์มาส มันไปด้วยกินไปด้วย
แต่หนูว่ากินอย่างเดียวเลยไม่ได้วาดเลยตอนเนี้ย
메리 크리스마스.
Merry Christmas. ใครอะตีคำหรือยัง
เอาเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีกว่าลูกเดี๋ยวนะเราเริ่มจากบนลงล่างเดี๋ยวเนาะ
ได้
อ่ะแล้วป้าจะจับไปให้โจไปไปหมุนหมุนเองลูกไป
ทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้อาป้ากับเด็กๆมาช่วยกันแต่งต้นคริสต์มาสครับ เพราะว่าใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้ว เนาะเด็กๆตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นไหมลูกตื่นเต้นไหมครับ
นี่เหรอ
ตื่นเต้นวันคริสต์มาสไหมลูก
ตื่นเต้น
แล้ววันคริสต์มาสนี่เขามีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างลูก มีต้นคริสต์มาสและมีใครอีกยังมีจะมีจะมีใครมาลูก
จะมีซานตาคลอส
ลุงซานต้ามาใช่ปะ
ลุงซานต้า
แล้วถ้าเกิดว่าลุงซานต้ามาเราจะขออะไรลุงซานต้าดีอยากได้อะไรจากลุงซานต้า
อยากได้ฮอตวิวฮอตวิวที่เล็ก
ฮอตวิวทีเล็ก
มันใหญ่ไม่ใช่
เฮ้ยเราอยากได้อะไรลูก
ฮอตวิวมังกรดีกว่า
ฮอตวิวมังกรดีกว่าเนาะ ได้ได้เดี๋ยวเราจะขอลุงซานต้ากันเนาะเดี๋ยวเราช่วยกันแต่งต้นคริสต์มาสกันก่อน เนาะมาช่วยกัน
นี่ดึงเสื้อ
อันนี้ อันนี้ตัวอะไรคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเย้ Jingle bell jingle bell jingle the way
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
นี่อยู่กันเป็นกวางเรนเดียร์แล้ว อยู่กันกะกลายเป็นกวางเรนเดียร์แล้ว
เอาลูกอ่ะ
จ้ากวางเรนเดียร์
ใส่เป็นปะ
เป็นอะไรอ่ะ
ติ๊กต๊อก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 
ใส่
โอ้เช้าแล้วเช้าแล้ว ขอให้เธอหน่อย
โจตรงนี้ตรงนี้มันโล่งๆตรงนี้ตรงนี้โล่ง
ได้ยินเสียงไหมคะร้องเพลง อารมณ์ดี
ดี
รอไหมครับ รอไหมครับผมไม่เยอะไหมครับ ว่าผมรอแล้วครับว่า Let's Let's go. Let's go.
ตกลงใครใครใครทำคะตอนนี้
สรุปว่าป้าทำประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็คนนี้ entertain ให้
วันนี้ entertain
ทำอะไรไหน
ไหนทำทำอีกรอบหนึ่งขึ้นยังไง
สมาธิหนึ่งวันตัว ห
เดี๋ยวนะป้าเหยียบปิดไว้ก่อน
นึ่งวัน สมาธิมันว่าคนก่อน
อันนี้ก็อาป้ากับเด็กก็แต่งต้นคริสต์มาสกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อะไร
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมีเป็นกิจกรรมแบบว่าอาจจะมีซานต้ามา ให้ของขวัญเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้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 
ก็เดี๋ยวยังไง
โอ้โอ้
เดี๋ยวไปดูกันนะฮะวันที่วันคริสต์มาสของจริง นะครับผม
เหนื่อยไหมคะ
เอายังไงดี เหนื่อยพูดไปหอบไป
<laughs> ตกลงใครจัดกันได้คะตอนนี้
สรุปว่าป้าเหนื่อยคนเดียว
แสดงว่าวันคริสต์มาสอาป้าจะมีเซอร์ไพรส์ให้เด็กๆไม่บอก
อ่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์เนาะ
อะไร
เดี๋ยวเจอกันวันคริสต์มาส
เดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
The next day.
เดี๋ยวจิวจะทำอะไรให้ออมม่านะ
การการการ
วันอะไร
วันคริสต์มาส
ทำได้ไหม
ทำได้เถอะ
โอเค อินซองหลักทำได้ไหมการคริสต์มาสให้ออมม่า
ทำไม่ได้
ก็วาดรูปให้ออมม่าเลย
ไม่ได้
มาเรามาทำการ์ดกัน อินซองจะวาดอะไรให้ออมม่า ช่วยกันช่วยกันวาด
แต่ว่าพอพอใช่ไหม
ตัวอะไรน่ะ
อ๋อจะรู้แต่จะไม่รู้มันคือโพโพเหรออ๋อ โพโพเรื่องปีศาจเรื่องนั้นใช่
แล้วจิวจะวาดอะไรให้ออมม่าคริสต์มาสวาดต้นคริสต์มาสหรือเปล่าวันคริสต์มาส
ใช่ เจอก็จะวัน
พี่จิว วาดไปด้วยทำไปด้วย
วันไปดูกินไปด้วยดีกว่า
อะไรนะ
วันไปด้วยกินไปด้วย
แต่หนูว่ากินอย่างเดียวเลยไม่ได้วาดเลยตอนเนี้ย
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอีซองบอก
อ๋อ เจ ไอ้เจมันชื่อจีโฮเลย
จริงเหรอ
เธอหยิบเจมา อันนี้มันเหมือนชื่อของเลยอ่ะไหนไหนไหนอันนี้เป็นอันเป็นชื่อของ
วาดสวยมากเลยจิโฮ อีซองพี่โชวาดสวยไหม
พี่บอก ไม่สวยใช่ไหม สวยสวยอยู่แต่ทำไมไม่บอกล่ะ
น้องกินอยู่อะ
เปลี่ยนฟัน
ฟันเสร็จแล้วแต่แต่ว่าจะให้ออมม่าเห็นคนแรกใช่ไหม ใช่เปล่า
ต้องให้ออกมาดูคนเดียวเพราะว่า
โอเคงั้นหนูก็พับไว้เลยแล้วก็ยื่นมาให้หนูน่ะ พับไว้โอเค
วันนี้ก็ซื้อไปนะ
A few minutes later.
เสร็จแล้ว
ไหน
นี่
อันนี้ให้ออม่าดูคนเดียวใช่ไหมโอ้พับเป็นจดหมายด้วยสวยมาก โอเค
อ้าวอันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นไงที่น้องทำผิดเมื่อกี้รอบแรกไง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไว้ส่งไปให้ออม่าที่เกาหลีกันใช่ไหมเอามาให้หนูหน้ามาหน้าไปส่งให้
ได้
หนูหน้าไม่ดูสัญญา <laughs> อีกแล้วลงหายไปอีกแล้ว
อ่า
끝났어?
มองไม่เห็นเลย
ดีมาก
그럼 영상 영상 편지 한 번 해줘. 엄마랑 할머니 뭘 말하고 싶어? 한마디 해줘.
엄마 보고 싶어요.
할머니는?
할머니도 보고 싶어요.
오늘은 크리스마스라 케이크를 주문했습니다. 음, 초코 케이크. 초코 케이크 좋아하시나요, 할머니? 네. 네. เปิดกล้องด้วยเปิดกล้องด้วย 지호야, 엄마 봐봐.
엄마 이거 봐봐요.
와, 그거 어디서 났어? 단단단 인성아, 지금 이거 봐봐. 이거, 이거 봐봐. 이거? 이거 엄마가 샀지. 인성이도 봐봐, 케이크. 예뻐?
예, 예뻐요.
먹고 싶어? 지호 같이 먹어. 안 해봐. 인성이도 먹어. 인성이도 먹어요. 어딨어, 인성이 안 먹어?
안.
<laughs> 메리 크리스마스.
메리 크리스마스.
크리스마스 잘 보내, 얘들아. 내일 지호야, 인성아. 내일 산타 할아버지가 오실까?
말을 잘 들었나? 아빠 말씀이랑?
내일 산타 할아버지 오실까 안 오실까?
네, 네, 오실 거예요.
오실 거예요.
아, 착한 일을 이만큼 했구나. 우리 지우랑 인성이랑.
오늘 일찍 자야 돼, 알겠지?
아이고 귀여워.
ใครอะ
เฮ้ยใครอ่ะ
인성 ใครอะ 아니 산타클로스야. 영어만 할 수 있어. พูดได้แต่ภาษาอังกฤษนะ สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับหรือยัง ขอบคุณครับหรือยัง
ครับยังลูกของครับยังขอรับซานต้าก่อนเร็วถ่ายรูปกับซานต้าปะถ่ายรูปกับซานต้าปะ
แกะเลยชิวแกะเลยซานต้าไปไหนแล้วอินซอง
น้อง ทำอยู่เหรอใช่
ไหนอุ้ย ฮอตวิว
ได้หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวป้าแกะให้
มันก่อนมันก่อน
นะลูก
โชว์ได้อะไรอ่ะ
ก็ถือให้ป้าก่อนลูก
ทำไมเรื่องนี้ก็
ก็ถือให้ป้าก่อนถือให้ป้า
เฮ้ยอิสระก็มา
มารีขอมีด
เย้
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไข่
ซานตาคลอสไงเขาพูดภาษาไทยไง
เมื่อกี้ ใช่ลุงร้อนหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่
ก็อันแกะเองลูก
เมื่อกี้ไข่
จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลุงดอนมาหนูต้องบอกลุงดอนนะซานตาคลอสคล้ายๆลุงดอนเลย ได้อะไรครับ
คนนึงก็มีมัน
ใจเย็นอุ้ยนี่อะไรอ่ะ รถเหรอ ซานต้าใจดีจังรู้รู้ได้ไงว่าโจกับมินซองอยากได้นี่พอดีเลยเนาะ แต่ว่าอินซองกับพี่โจเป็นเด็กดีใช่ไหมครับ
ใช่
เลยได้ของขวัญจากซานต้าเนาะ
ขอบคุณครับซันต้า
เย้
ขอบคุณ
ปีหน้าอยากให้ซานต้ามาหาอีกไหม
ว้าว
뭐야? 뭐야?
ไหนอะ
뭐야? 뭐야?
อันใหม่อันใหม่นี่คืออันใหม่ล่าสุด นี่ไงอันใหม่ล่าสุด
เป็นไงโชว์ถูกใจของขวัญที่ซานต้าให้ไหม อินซองถูกใจไหม ถูกใจไหมอินซอง
มีอะไรจะพูดถึงซานต้าลูก
ถูกใจ
อยากบอกซานต้าว่าอะไรบ้าง
อยากจะให้ซานต้าคลอสมาอีกครั้งหนึ่ง
อยากจะให้ซานตาคลอสมาอีกครั้งหนึ่งอินซองล่ะ
คนนี้ล่ะ
โอเคเชียวปิดคลิปให้นูน่าหน่อย
กดไลค์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะไม่ได้คิดมาก